Shade of Summer ฤดูนั้นฉันเคยเหงา เขียนโดย นงนาท ตอนที่ สิบสาม Post Vacation Blue หลังจากที่เจนตัดสินใจกลับไปกับพี่เอ็ม กรุงเทพมหานครก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ความมีชีวิตชีวาในหัวใจของฉัน ยังคงติดตามเจนไป ไม่กลับคืน ฉันยังคงคิดถึงเจนอยู่ทุกวัน พร้อมทั้งยังวนเวียนตั้งคำถาม ซ้ำไปซ้ำมากับตัวเองว่า เรื่องราวของเราสองคนจะแตกต่างออกไปอย่างไร หากวันนั้นฉันบอกกับเจนไปว่า เราไม่อยากให้เจนกลับไปกับพี่เอ็ม เราอยากให้เจนอยู่ที่นี่กับเรา เราอยากให้เจนเปิดโอกาสให้เรา ต่อจากนี้ไป เราจะเป็นคนดูแลและทำให้เจนมีความสุขเอง ถ้าฉันพูดออกไปแบบนั้น เรื่องราวของเราสองคนในวันนี้จะแตกต่างออกไปไหม เจนจะยังคงนั่งอยู่ข้างกัน บนโซฟาหนัง พี ยู ที่เริ่มแตกลายงากับฉัน หรือไม่ว่าฉันจะพูดออกไปว่าอะไร เจนก็ยังคงเลือกที่จะกลับไปกับพี่เอ็มอยู่เช่นเดิม ทว่าทุกอย่างก็เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว ฉันจึงได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยฉันก็ยังมีช่วงเวลาดีๆระหว่างเราเอาไว้ให้นึกถึง แม้ในตอนนี้เวลาที่ฉันมองไปยัง planner วันหยุดยาวของฉัน ที่ประตูตู้เย็นสีเทา ฉันจะยังคงรู้สึกเศร้า ราวกับหัวใจถูกกัดแทะจนแหว่งหาย แต่ฉันเชื่อว่า สักวันทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น อีกไม่นาน ฉันคงสามารถยิ้มกว้างออกมาได้ ในทุกๆครั้งที่ฉันนึกถึงเรื่องราวระหว่างเราสองคน ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจนเองก็คงจะยิ้มกว้างออกมาได้เหมือนกัน ในทุกๆครั้งที่เธอนึกถึงเรื่องราวระหว่างเรา เราคิดถึงเจนนะ เอาไว้ให้เราพร้อมเมื่อไหร่ แล้วเราจะโทรไปหาเจนเอง ฉันพูดกับตัวเองเสียงเบา ก่อนจะปิดหน้าจอโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าๆลง เป็นอีกหนึ่งวันที่ฉันยังคงต้องก้มหน้าก้มตาหางานทำต่อไป อย่างไร้ความหวัง หลังจากวันปีใหม่แบบไทยๆผ่านพ้นไป ทุกอย่างในชีวิตของผู้หญิงที่ชื่อข้าวเม่า ก็ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันยังคงนอนคนเดียว กินคนเดียว พูดคนเดียว ทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอยู่เหมือนเก่า ทว่าความเหงา ความอ้างว้างในใจของฉัน นับวันมันก็ยิ่งเพิ่มพูน อาจเป็นเพราะฉันเอาแต่นึกถึงคนที่เงียบหาย โดยไม่รู้ว่าป่านนี้เธอจะเป็นอย่างไร คงมีเพียงแค่คำคาดการณ์จากพี่หนิงเท่านั้น ที่บอกกับฉันว่า เจนน่าจะสบายดีแหละข้าวเม่า เพราะถ้ามีอะไรที่ทำให้น้องพี่ไม่สบายใจ ป่านนี้เจนก็คงจะติดต่อกลับมาหาพี่บ้างแล้ว แต่การที่เจนเงียบหายไปอย่างนี้ ก็แสดงว่าทุกอย่างสำหรับเจนคงไปได้ดี มันก็คงจะจริงอย่างที่พี่หนิงว่า ฉันเองก็ภาวนาในใจอยู่เหมือนกันว่า ขอให้เจนมีความสุข แต่ถ้าเมาห่วงเจนมาก เมาก็ลองโทรไปหาเจนดูสิ เดี๋ยวพี่ส่งเบอร์เจนไปให้ แต่พี่ว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก เพราะวันที่เจนกลับถึงคอนโด เจนก็ส่งข้อความมาบอกพี่แล้ว ว่าไม่ต้องเป็นห่วง นั่นเป็นคำพูดยืนยันจากพี่หนิง เมื่อพี่สาวข้างห้องเห็นว่า ฉันแสดงความกังวลใจ เกี่ยวกับความเป็นไปของเจนมากจนเกินเหตุ ทว่าหลังจากได้เบอร์โทรศัพท์ของเจนมาจากพี่หนิงแล้ว ฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะโทรไปหาเจนสักที ไม่ใช่เพราะฉันโกรธเคือง หรือน้อยใจที่เจนตัดสินใจกลับไปกับผู้หญิงเห็นแก่ตัวคนนั้น คนที่ทำให้เจนเจ็บช้ำมาโดยตลอด แต่เพราะฉันกลัวใจตัวเองต่างหาก กลัวว่าฉันจะร้องไห้ออกมาทันที เมื่อได้ยินเสียงของเจน ฉันไม่อยากทำให้เจนไม่สบายใจ จึงต้องใช้เวลาเพื่อทำใจอีกสักหน่อย เอาไว้ให้ฉันเข้มแข็งมากกว่านี้เมื่อไหร่ ฉันจะรีบโทรไปหาเจน เพื่อถามไถ่ความเป็นไปของเธอ เพราะถึงอย่างไร ฉันก็อยากได้ยินคำว่า เจนสบายดีค่ะ จากปากของเจนเอง แค่นั้นแหละ คือสิ่งที่ฉันต้องการ ในระหว่างที่ฉันกำลังค้นดูเสบียงที่เหลืออยู่ในตู้เย็น ซึ่งก็เหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้ว เพื่อนำมาทำอาหารกลางวัน เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น แวบแรกในความคิด ฉันภาวนาขอให้เป็นเจน บางทีเจนอาจจะขอเบอร์ฉันไปจากพี่หนิง แล้วติดต่อกลับมาหากันก็ได้ ฉันจึงรีบพุ่งตัวไปปัดรับ ว่าไงพี่ แต่มันก็ไม่ใช่
เดี๋ยววันนี้ฉันจะโอนเงินไปคืนแก แต่เอาไปแค่ครึ่งนึงก่อนนะ อีกครึ่งไว้เดือนหน้าจะโอนคืนให้
แล้วพี่จะมีใช้เหรอ ถ้าไม่มีก็ยังไม่ต้องโอนคืนมาหรอก ฉันยืนยันกับพี่ชายคนเดียวไปอย่างนั้น เพราะรู้ดีว่าข้าวตังยังไม่น่าจะมีเงินมากพอที่จะโอนคืนเงินทั้งหมดที่ยืมไปจากฉันได้
ตกงานไม่ใช่เหรอเรา อย่าทำเป็นเก่ง แล้วตอนนี้ได้งานทำหรือยัง
แม้เราสองคนจะไม่ได้เป็นพี่น้องที่พูดจากันอย่างหวานหูนัก แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้าวตัง รักและเป็นห่วงฉันมากแค่ไหน เขาถึงได้ออกปากชวนฉันให้ย้ายกลับไปอยู่ด้วยกันที่บ้านเกิด แม้ว่าตัวเขาเองจะยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่เขาก็บอกว่า หากฉันยังหางานทำไม่ได้ ก็ให้ฉันย้ายไปอยู่กับเขาก่อน เขาจะช่วยหาฝากงานให้ ยังไงเขาก็ไม่ยอมให้น้องสาวของเขาต้องอดตายอย่างแน่นอน ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจในคำพูดของเขาตัง จึงรับปากกับเขาไปว่า หากภายในสามเดือนข้างหน้าฉันยังหางานทำไม่ได้ ฉันก็จะย้ายกลับไปอยู่กับเขา ถึงแม้เขาตังจะต้องเดินทางไปทำงานกับรถแห่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ยังไงมันก็คงดีกว่า การที่ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังในเมืองใหญ่แห่งนี้ไปจนตลอดชีวิต อย่างไม่มีอนาคตอะไรเลย แต่ถ้าฉันย้ายกลับไปที่ต่างจังหวัดจริง แล้วเจนล่ะ เราสองคนจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม เมื่อคิดถึงเจนขึ้นมา ฉันก็น้ำตาซึมขึ้นมาอีกครั้ง เกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วที่เจนหายเงียบไป ไม่มีการติดต่อใดๆกลับมา บางทีตอนนี้ เจนอาจจะมีความสุขมาก จนลืมเพื่อนใหม่อย่างฉันไปแล้วก็ได้ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง ฉันก็ภาวนาในใจขึ้นอีกครั้งเหมือนกัน ว่าขอให้เป็นเจน แต่ยังไงก็ไม่ใช่เจนอยู่ดี วันนี้พี่จะพาลูกออกไปดูหนัง เมาไปด้วยกันไหม เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พี่สาวข้างห้องโทรมาชักชวนกัน ให้ฉันออกไปโน่นมานี่กับเธอและลูก ไม่ดีกว่าค่ะพี่หนิง วันนี้เมาตั้งใจจะนั่งทำเรซูเม่ของตัวเองใหม่ และจะส่งไปสมัครงานอีกหลายที่เลยค่ะ และก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฉันปฏิเสธความหวังดีของเธอไป ถึงแม้ว่าพี่หนิงจะรู้ทันเหตุผลที่แท้จริงของฉันว่าเป็นเพราะเรื่องเงิน จึงต้องรีบอาสาเป็นเจ้ามือเลี้ยงหนังให้กัน แต่ฉันก็อดที่จะเกรงใจเธอไม่ได้ ด้วยรู้ดีว่าการออกไปดูหนังในห้างแต่ละครั้ง ย่อมมีแต่ค่าใช้จ่ายจุกจิกเต็มไปหมด ฉันจึงยืนยันกับพี่หนิงไปว่า ฉันอยากรีบจัดการเรื่องเรซูเม่ฉบับปรับปรุงใหม่ให้เสร็จภายในวันนี้จริงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนเย็นพี่ซื้อขนมมาฝากนะ ขอบคุณมากค่ะพี่หนิง ดูหนังกับลูกให้สนุกนะคะ ฉันตอบรับกลับไปเสียงสดใส อดคิดไม่ได้ว่าตัวเองโชคดีที่อย่างน้อยในกรุงเทพมหานครแห่งนี้ ฉันก็ยังมีพี่หนิงอยู่อีกหนึ่งคน ผ่านช่วงวันอันน่าเบื่อไปจนถึงตอนบ่าย ฉันเงยหน้าขึ้นจากจอโน้ตบุ๊กซึ่งตกรุ่นมาแล้วหลายปี บิดตัวไปมาเพื่อผ่อนคลาย กวาดสายตามองไปรอบห้องพักเล็กๆ ที่เจนเคยชมว่าฉันแต่งห้องได้สวย พลางคิดในใจว่าถ้าอีกสามเดือนฉันยังหางานทำไม่ได้จริง ฉันก็คงต้องโยกย้ายอีกครั้ง เมื่อคิดอย่างนั้นแล้ว ฉันก็ได้แต่พลูลมหายใจทิ้งไป ก่อนจะบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก ย้ายไปอยู่ที่ไหนก็คงเหมือนกัน เพราะคนอย่างฉัน ต่อให้จะย้ายไปอยู่ที่ไหน ก็คงไม่ส่งผลกระทบต่อใจใครทั้งนั้น เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว ฉันก็หาอะไรทำแก้เซ็ง ด้วยการหยิบขวดเปล่าขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ขวด ใส่ถุงผ้า ตั้งใจเดินไปกรอกน้ำมาเก็บเอาไว้ จะได้ขยับร่างกายบ้าง ทว่าเมื่อฉันเดินลงจนไปถึงชั้นล่าง ยังไม่ทันจะไปถึงประตูอพาร์ตเมนต์ ฉันก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อสายตาของฉันปะทะเข้ากับใครคนหนึ่ง ผู้หญิงผมยาว ผิวขาวผ่อง ผมดำขลับ เอวบาง ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นิ้ว สะโพกผาย จมูกโด่ง ริมฝีปากอิ่มรูปทรงกระจับ คิ้วเข้ม เธอเป็นเจ้าของในตาเศร้าที่เคยสบตากันเมื่อหลายวันก่อน เจน ทันทีที่เห็นหน้าคนตัวสูง ฉันก็แทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว แม้ฉันจะรู้ดีว่าคนที่เจนตั้งใจมาหาคงไม่ใช่ฉัน พี่หนิงพาน้องหนาวไปดูหนัง ยังไม่กลับมาเลยค่ะ แต่คนที่เจนตั้งใจมาหา ไม่ใช่พี่หนิงนี่คะ แววตาของเจนวูบไหว ราวกับคนตัวสูงกำลังมีถ้อยคำมากมายอัดแน่นอยู่ในนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวฉัน เหมือนหยุดชะงักไปชั่วขณะ หัวใจของฉันเต้นตึกตัก แม้จะรู้สึกดีมากแค่ไหน ที่รู้ว่าคนที่เจนตั้งใจมาหา ไม่ใช่พี่หนิง แต่ฉันก็ยังไม่กล้าคิดอะไรเพ้อฝันไปฝ่ายเดียว จึงได้แต่ฉีกยิ้มกว้างกลับไป ไม่ว่าคนตัวสูงจะมาหากันด้วยเรื่องอะไร ฉันก็สุขใจมากมายเหลือเกิน เจนทำสร้อยข้อมือมาให้ข้าวเม่าค่ะ ทันทีที่เจนนั่งลงบนโซฟาตัวเก่า เธอก็หยิบสร้อยข้อมือลูกปัดหินสีชมพูสดใส ออกมาจากกระเป๋าถือ แล้วยื่นส่งมาให้ฉัน ฉันพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ยกยิ้มขึ้นอย่างตื้นตัน ดีใจเหลือเกิน ที่เจนไม่ลืมเรื่องที่เธอบอกกันเอาไว้ว่า เธอจะทำสร้อยข้อมือให้กับฉัน เมื่อคนตัวสูงเห็นฉันนิ่งไป เธอจึงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงยังอ่อนโยนว่า เจนใส่ให้นะคะ ฉันยิ้มหวาน พยักหน้ารับ ทิ้งตัวนั่งลงข้างเจนที่โซฟา พร้อมยื่นข้อมือไปให้เธอ เจนค่อยๆบรรจงใส่สร้อยข้อมือเส้นนั้นให้กับฉัน อย่างตั้งใจ ฉันมีคำพูดตั้งมากมายที่อยากจะพูด แต่ฉันกลับควานหาเสียงตัวเองไม่เจอ ในขณะที่เจนเริ่มมีหยดน้ำตาไหลออกมา หลังจากที่เธอใส่สร้อยข้อมือลูกปัดให้ฉันเสร็จ เจนขอโทษนะคะข้าวเม่า เจนขอโทษ ที่วันนั้น เจนตัดสินใจกลับไปกับพี่เอ็ม ข้าวเม่าโกรธเจนไหมคะ น้ำเสียงของเธอเจือสะอื้น ฉันตกใจที่อยู่ดีๆ เจนก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จึงรีบยื่นมือไปลูบหัวของคนตัวสูงเพื่อปลอบใจ แล้วจู่ๆ เจนก็โถมทั้งตัวเข้ามาหากัน เธอกอดร่างบอบบางของฉันไว้แน่น เจนมันโง่ โง่ที่คิดว่าความรักต้องใช้เวลา แต่เจนรู้แล้วนะคะ ว่าสำหรับคนบางคน เวลาก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ข้าวเม่ารู้ไหมคะ ตั้งแต่วันที่เจนกลับไปกับพี่เอ็ม เจนก็รู้สึกไม่เหมือนเดิม เจนไม่ได้สนใจสักนิดว่าพี่เอ็มจะบอกเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเมื่อไหร่ สิ่งที่เจนคิดมีแต่เรื่องของเรา เจนคิดถึงข้าวเม่าทุกวัน คิดถึงตอนที่เรานั่งกินไก่ต้มน้ำปลาด้วยกัน คิดถึงรอยยิ้มของข้าวเม่า คิดถึงทุกคำพูด ทุกการกระทำ คิดถึงมาก แต่เจนก็ไม่กล้าโทรมาหา เพราะเจนรู้สึกว่า ตัวเองไม่คู่ควรกับข้าวเม่าสักนิดเลย เจนเป็นผู้หญิงไม่ดี เจนมันโง่ที่เพิ่งมารู้ตัวว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ความสุขของเจนไม่ได้อยู่ที่พี่เอ็มอีกต่อไป ไม่ว่าพี่เอ็มจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นไหม มันก็ไม่มีความหมายอะไรกับเจนอีกต่อไปแล้ว เพราะความสุขของเจนตอนนี้ คือข้าวเม่าแค่คนเดียว เจนพูดไปก็ร้องไห้ไป จนคำพูดที่พลั่งพลูออกมาจากริมฝีปากอิ่มรูปทรงกระจับนั้นฟังแทบจะไม่ชัด แต่มันกลับชัดเจนขึ้นในใจของฉันเหลือเกิน ทว่าถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังรู้สึกอึ้ง จนพูดอะไรไม่ออก ได้แต่กระชับกอดร่างบางของเจนไว้แน่น ต่อจากนั้นคนตัวสูงก็คลายอ้อมกอดออกจากกัน แล้วมองสบสายตากัน ด้วยดวงตาที่ฉ่ำไปด้วยน้ำตา ก่อนจะถามฉันออกมาว่า ข้าวเม่าจำได้ไหมคะ ว่าวันนั้น ข้าวเม่าถามเจนว่า เจนอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ห้องนี้ไหม ตอนนั้นเจนยังไม่ได้ตอบข้าวเม่าไปเลยค่ะ ถ้าวันนี้เจนอยากจะมาตอบ ข้าวเม่ายังอยากฟังคำตอบของเจนอยู่ไหมคะ คนตัวสูงร้องไห้จนน้ำมูกไหล ฉันเองก็ร้องไห้ออกมาด้วย แต่เพราะสาเหตุใดฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันอธิบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ถูกจริงๆ มันเหมือนฉันกำลังรู้สึกดีใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะดีใจไปให้สุด เพราะฉันไม่รู้จริงๆว่า คำตอบของเจน จะมาในรูปแบบไหน ฉันจึงต้องถามเจนอีกครั้งให้เธอแน่ใจ เจนมั่นใจแล้วจริงๆเหรอคะ ว่าผู้หญิงธรรมดาแบบเรา จะสามารถเป็นความสุขของเจนได้จริง เมื่อได้ฟังคำถามจากฉัน ในตาของเจนก็สั่นไหว แล้วจึงบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไป ในหลายวันที่เราไม่ได้เจอกันให้ฉันฟัง วันนั้น พอเจนกลับไปถึงที่คอนโด จู่ๆเจนก็รู้สึกใจหายขึ้นมา ทั้งที่มีพี่เอ็มอยู่ใกล้ แต่เจนกลับรู้สึกเหมือน ชีวิตกำลังมีบางสิ่งที่ขาดหาย เจนรู้สึกสับสนมาก จนต้องขอแยกห้องนอนกับพี่เอ็ม วันต่อมาพี่เอ็มบอกกับเจนว่า เขากำลังจะนัดเจอกับผู้หญิงคนนั้น เพื่อบอกเลิกกัน ตามที่รับปากไว้กับเจน แต่แทนที่เจนจะดีใจ เจนกลับรู้สึกเฉยมาก จนเจนเองยังแปลกใจ ว่าทำไม เจนถึงได้รู้สึกอย่างนั้น เจนก็เลยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เจนคิดถูกหรือเปล่าที่เลือกกลับไปกับพี่เอ็ม แต่เจนก็ยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดหรอกนะคะ เจนรู้แค่ว่า เจนคิดถึงข้าวเม่ามากเหลือเกิน แต่เจนก็ยังไม่กล้าติดต่อมาหาข้าวเม่า เพราะเจนกลัวว่าความสับสนของเจนจะทำให้ข้าวเม่าเสียใจ เจนอยากให้ข้าวเม่ามีความสุขค่ะ คนน่ารักอย่างข้าวเม่าไม่สมควรต้องมาเสียใจเพราะผู้หญิงโง่ๆอย่างเจน แล้วพอวันนี้ ตอนที่เจนเริ่มลงมือร้อยสร้อยลูกปัดให้ข้าวเม่า จู่ๆเจนก็มีความสุขขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ในขณะที่พี่เอ็มยังคงมองว่าเรื่องที่เจนทำเป็นเรื่องไร้สาระ และเริ่มบ่นไปตามปกติของเขา ตอนนั้นเองค่ะ ที่ทำให้เจนมั่นใจว่า ความสุข ความสบายใจของเจนอยู่ที่ไหน เจนไม่ได้ต้องการเงินทอง เจนไม่ได้ต้องการของแพงๆ ไม่ได้อยากอยู่คอนโดหรู หรือมีแฟนที่ perfect ไปซะทุกอย่าง เหมือนที่เคยคิดฝันไว้อีกแล้ว สิ่งเดียวที่เจนต้องการ ก็คือคนที่เจนอยู่ด้วยแล้วสบายใจ และคนคนนั้น ก็คือผู้หญิงธรรมดา ที่กำลังนั่งอยู่หน้าเจนในตอนนี้ คนที่ชมว่าเจนเก่ง ตอนที่เจนคีบตุ๊กตาได้ คนที่ยอมกินชานมไข่มุกแบบธรรมดา ในขณะที่เต็มใจให้เจนกินชานมชีสพ่นไฟ คนที่เชื่อมั่นในตัวเจนว่า เจนสามารถเปิดร้านขายสร้อยข้อมือแบบแฮนด์เมดได้ แม้ว่าจะไม่เคยเห็นเจนร้อยสร้อยข้อมือเลยสักครั้ง คนที่มองว่า ความสุขจากการทำเรื่องไร้สาระของเจน เป็นเรื่องพิเศษสำหรับเขา คนตัวสูงยื่นมือมาจับมือของฉันไว้ ด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ก่อนจะถามกันออกมาอีกครั้งว่า เจนขอย้ายมาอยู่ที่นี่กับข้าวเม่าด้วยคน จะได้ไหมคะ ฉันยิ้มกว้างออกมาทั้งน้ำตา ยื่นมือไปเช็ดน้ำมูกและน้ำตาให้กับเจนอย่างอ่อนโยน ก่อนจะตอบคำถามของเจนไปอย่างมั่นใจว่า ขอบคุณนะคะที่เจนกลับมา ขอบคุณที่เจนให้โอกาสเรา ขอบคุณที่เจนยกให้เราเป็นความสุขของเจน เราต่างหากที่อยากจะถามเจนว่า ขอโอกาสให้เราได้เป็นคนที่มอบความสุขให้กับเจนจะได้ไหมคะ ขอให้เราได้เป็นคนที่ยืนอยู่ข้างเจนในทุกๆวัน เจนย้ายมาอยู่กับเรานะคะ ต่อจากนี้ไปเราจะเป็นคนดูแลปกป้องเจนเอง การตัดสินใจของฉันอาจฟังดูโง่ แต่ก็อย่างที่ฉันเคยบอกกับเจนไปแล้วว่า ความรักไม่มีคำว่าโง่หรือฉลาด เมื่อได้ฟังคำตอบจากฉัน เจนก็ร้องไห้โฮออกมาอีกรอบ พร้อมทิ้งตัวเข้ามาสวมกอดกันไว้แน่น ข้าวเม่าไม่โกรธเจนใช่ไหมคะ เธอถามกันด้วยเสียงสะอื้น ไม่โกรธค่ะ เราไม่เคยโกรธเจนเลย เพราะเราอยากให้เจนมีความสุข ถ้าตรงไหนคือความสุขของเจน ตรงนั้นก็คือความสุขของเรา ขอบคุณนะคะ ที่เจนกลับมา ขอบคุณเจนมากจริงๆ เราสองคนกระชับกอดกันแน่น ร้องไห้โฮใส่กันอยู่นานเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ใจที่สุดก็คือ น้ำตาของเราสองคนที่ไหลออกมาตอนนี้ ไม่ได้ไหลออกมาจากความเจ็บช้ำใจใดๆอีกแล้ว เสียงเคาะประตูในเวลาเย็นจนเกือบค่ำ ทำให้เราสองคนค่อยๆคลายอ้อมกอดออกจากกัน ฉันส่งยิ้มหวานอย่างเขินอายไปให้เจน ส่วนเจนก็ส่งยิ้มหวานของเธอกลับมาเช่นกัน น่าจะเป็นพี่หนิงค่ะ เห็นพี่หนิงบอกว่ากลับมาแล้วจะซื้อขนมมาฝาก ฉันพูดกับเจนด้วยใบหน้าที่แดงระเรื่อ จู่ๆก็รู้สึกเขินคนตัวสูงขึ้นมายังบอกไม่ถูก แล้วจึงตั้งท่าจะลุกขึ้นจากโซฟาที่เราสองคนกำลังนั่งเบียดกันอยู่ เพื่อไปเปิดประตูต้อนรับแขกผู้มาเยือน แต่เจนกลับคว้าข้อมือของฉันไว้ แล้วใช้สองมือเรียวนุ่มของเธอ เช็ดคราบน้ำตากับน้ำมูก ที่เปื้อนอยู่บนใบหน้าของฉันให้แห้งสนิท เดี๋ยวพี่หนิงเขาจะตกใจนะคะ ที่เห็นข้าวเม่าร้องไห้ เธอส่งสายตาที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างมาให้กัน ฉันเขินจนตัวแทบบิด จึงต้องยกหลังมือขึ้นมาเช็ดจมูก เมื่อเห็นอาการแบบนั้นของฉัน เจนก็ยิ่งยกยิ้มขึ้นอย่างเอ็นดู ยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า เจนโตมากกว่าฉัน ทั้งที่จริงแล้ว ฉันอายุมากกว่าเจนหนึ่งปี คนตัวสูงยื่นมือมาแกล้งจับมือข้างนั้นของฉันไว้ ห้ามไม่ให้ฉันใช้หลังมือเช็ดจมูก เขินหรอคะ เธอทำตาเล็กตาน้อย เจน่า ฉันตัดพ้อออกไปด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยเช่นกัน ข้าวเม่ารู้ตัวไหมคะ ว่าข้าวเม่าน่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่น่ารักมากที่สุดเลย คำชมของเจนทำเอาผู้หญิงตัวเล็กอย่างฉัน ยิ้มไม่หุบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกหน แต่คราวนี้มาพร้อมเสียงพูดของพี่สาวข้างห้องด้วย ข้าวเม่าเป็นอะไรหรือเปล่าพี่หนิงเองเปิดประตูหน่อย พี่สาวข้างห้องถามกันด้วยความเป็นห่วง ฉันจึงต้องรีบเดินไปเปิดประตูต้อนรับ เมื่อเห็นสีหน้าที่เพิ่งผ่านการเสียน้ำตามาอย่างหนักของฉัน พี่หนิงก็ทำหน้าตกใจ และทำหน้าประหลาดใจยิ่งกว่า เมื่อเห็นว่าเจนกำลังนั่งอยู่ในห้องของฉัน หลังจากพูดคุยถามไถ่กันพอประมาณ จนพี่หนิงรู้เรื่องราวว่าครั้งนี้เจนเลิกกับพี่เอ็มแน่แล้ว พี่หนิงก็พูดขึ้นมาว่า งั้นไปคุยกันต่อที่ห้องพี่ พี่มีอะไรอยากคุยกับเจนเยอะเลย เจนทำหน้าครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วจึงตอบรับรุ่นพี่คนสนิทของเธอไป เมื่อได้ยินอย่างนั้น ฉันก็ได้แต่นึกเสียดายว่า ทำไมคืนนี้คนที่เจนจะค้างคืนด้วยถึงไม่ใช่ฉัน ในเมื่อคนที่เจนตั้งใจมาหากันไม่ใช่พี่หนิงสักหน่อย แต่เพื่อนสนิทต่างวัยที่ไม่ได้เจอหน้ากันมานาน ก็คงมีเรื่องที่ต้องการพูดคุยกันอยู่มากพอสมควร ฉันจึงเข้าใจได้ แค่เจนมานอนค้างอยู่ข้างห้องกันแบบนี้ ก็ดีที่สุดแล้ว คนตัวสูงคงสังเกตเห็นอาการของฉัน ดังนั้นเธอจึงเดินเข้ามา ก้มหน้าลง กระซิบบอกกันตรงข้างแก้ม คืนนี้เจนขอไปนอนกับพี่หนิงก่อนนะคะ เจนมีเรื่องอยากปรึกษาพี่หนิงหลายอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องการเปิดร้านขายสร้อยข้อมือ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจนจะตื่นมาชงกาแฟให้ข้าวเม่ากินแต่เช้านะคะ ลมจากริมฝีปากของคนตัวสูงที่ลอยมากระทบใบหู ทำให้ฉันใจสั่น ทั่วทั้งใบหน้ารู้สึกร้อนผะผ่าวไปหมด ค่ะ ฝันดีนะคะเจน ฉันส่งยิ้มเขินอายกลับไป แล้วจู่ๆคนตัวสูงก็หอมแก้มกัน ก่อนจะบอกกับฉันว่า ฝันดีนะคะข้าวเม่า พรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ เธอส่งสายตาหวานเชื่อมมาให้ หัวใจดวงน้อยๆของฉันเต้นโครมคราม ฉันตกใจมาก คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกเจนหอมแก้ม แบบไม่เปิดโอกาสให้ฉันได้ตั้งตัวขนาดนี้ แต่คนตัวสูงกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ส่งยิ้มเจ้าเล่ห์มาให้กัน ก่อนจะเดินไปที่ห้องของพี่หนิง ปล่อยให้ฉันยืนอมยิ้ม จับแก้มตัวเองค้างไว้อยู่อย่างนั้น จนต้องถามตัวเองออกมาเสียงดังว่า นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมข้าวเม่า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามฟังนิยายเสียงของเรา หากท่านใดต้องการสนับสนุนช่องนงนาทนิยายเสียง สามารถกดฟังก์ชัน Super Thanks ที่ด้านล่างคลิป เพื่อทำการ donate ให้กับช่องของเราได้ค่ะ แต่ถ้าหากใครทำไม่เป็น สามารถเพิ่มเพื่อนจากลิงก์ ไลน์ โอ เอ ที่ฝากไว้ใต้คลิป แล้วทักแชทมาสอบถามวิธีการ donate เพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยค่ะ